ครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์ ทองเภา เลขที่ 22 วันนี้จะมาสาธิตวิธีการลบ 496,598 ลบ 353,490 เท่ากับ 8 ลบ 0 เหลือ 8 9 ลบ 9 เหลือ 0 5 ลบ 4 เหลือ 1 6 ลบ 3 เหลือ 3 9 ลบ 5 เหลือ 4 4 ลบ 3 เหลือ 1 ตอบ 143,108